นายแปงหมื่นรัฐเกษตรกรบ้านใหม่สารพีหมู่สามตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่าตนเองเริ่มสนใจหันมาทำอาชีพเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเริ่มศึกษาหาความรู้และเดินทางไปศึกษาดูงานที่แปลงเกษตรในพื้นที่ต่างๆเพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงให้เข้ากับรูปแบบการทำเกษตรของตนเองกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เริ่มมีการลงมือทำการเกษตรแบบอินทรีย์อย่างจริงจังบนพื้นที่เกือบสามไร่กระทั่งได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจแปลงเกษตรอินทรีย์และปัจจุบันพื้นที่ทำการเกษตรของตนเองได้กลายเป็นแปลงเรียนรู้เกษตรปราณีตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเครือข่ายตลาดเขียวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีชาวบ้านและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอย่างต่อเนื่องปัจจุบันในแปลงเกษตรของตนเองปลูกผักหลากหลายชนิดอาทิกะหล่ำปลีพริกมะละกอผักกาดบวบโดยมีผักกูดที่เป็นพืชหลักในการสร้างรายได้นอกจากนี้ยังปลูกเห็ดจำหน่ายด้วยสำหรับตลาดปัจจุบันตนเองจะส่งผักผลผลิตทางการเกษตรในแปลงปลูกที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งจะกำหนดส่งผลผลิตทางการเกษตรสัปดาห์ละสองครั้งคือวันอังคารและวันพฤหัสบดีทำให้มีรายได้สัปดาห์ละ สี่พัน ถึง หกพัน บาท
เราเฮ็ดแบบใดแหน่คะ
อ๋อ เฮ็ดใน ในแนวอินทรีย์ครับผม เฮ็ดในแนวอินทรีย์แล้วก็เฮ็ดหลากหลาย เป็น อ่า เขาเอิ้นว่าเป็นแปลงเกษตรผสมผสานครับ
เราดำเนินการมานี่หลายปีปานใดแล้วพ่อ
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
อืม การดำเนินการแล้วก็การเฮ็ดเกษตรเราส่งผลดีต่อชีวิตเราจั่งใดแหน่
อ้อ ส่งผลดีมีรายได้เพิ่มนะครับ มีรายได้เพิ่มและผักเราก็ปลอดภัย ผักเราก็สะอาด คือมุ่งตรงเข้าสู่ผู้บริโภคนะครับ คนที่เขามาซื้อเราก็มีความเชื่อใจแล้วก็สินค้าเราเป็นผัก ไม่ว่าจะเป็นผัก อ่า เป็นพืชกินใบหรือว่าพืชกินผล เราก็มีการยกระดับขึ้นมาอีก เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนมาอีก ให้มีรายได้เพิ่มอีกด้านหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็เฮ็ดให้สุขภาพเราแข็งแรง เฮ็ดให้สุขภาพเราดูดี แบบว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเรามันก็ลดลงนะครับ
อืม
แล้วก็เฮ็ดให้ อ่า ธรรมชาติมันยังอยู่คงที่คือเก่า แบบว่าเราเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบบ่ทำลายธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แบบให้มีรายได้ในครอบครัวจะดีขึ้น
ค่ะและ
ดีขึ้นมาเรื่อยเรื่อยครับ
ในส่วนของตลาดเดะคะพ่อ เราขายไสจั่งใดแหน่
ใน ในส่วนของตลาดนี่จะขายที่โรงบาลสรรพสิทธิ์ แล้วก็มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเราเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มีสองที่ แล้วก็จะมีพ่อค้า อ่า ที่ซึ่งเป็นผู้ที่นำเข้าส่งโรงบาลห้าสิบพรรษา เขาจะมารับผักถึงสวนครับ
อ่า ขายนี่เราขายทุกมื้อบ่คะ หรือมีวางแผนการขายจั่งใดแหน่คะพ่อ
อ่ามีวางแผนการขายอาทิตย์ละสองวันครับ
คือ
สองมื้อ
มื้อใดบ้างคะ
มีมื้อวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับที่มออุบล ถ้าเป็นโรงบาลสรรพสิทธิ์ก็ระยะนี้ก็ ต้องปิดไว้ก่อนครับ เพราะว่า เพิ่นยังห่วงเกี่ยวกับ อ่า เชื้อโรคที่ดังดังอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า ทางโรงบาลเพิ่นก็เข้มข้นขึ้นมาเรื่องกฎระเบียบที่จะเข้าไปขายหั้นก็เลย เพิ่นก็เลยมีคำสั่งว่าให้ปิดตลาดไว้ก่อนจนกว่าโควิดจะซาไป นะครับ
ค่ะ แล้วในสวนเรานี่เราปลูกหยังแหน่คะผลผลิตเรามี
โอ้ ผลผลิตที่มีก็มี อ่า พืชหลักหลักเลยคือเป็น เป็นต้นแบบเลยของจังหวัดอุบลก็ว่าได้เนาะ มันก็จะมีผักกูดสองสายพันธุ์ครับ สองสายพันธุ์ซึ่งว่าพันธุ์หนึ่งก็อยู่ใน เขตอุบลเราเนี่ย เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะบ่ทันได้รู้จัก ก็เลยริเริ่มเอามาปลูกทดลอง แล้วก็มาวิเคราะห์เบิ่งว่ามันได้ผล แล้วก็ อีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะเป็นพันธุ์ที่เป็นใบแสกแสกที่มาจากภาคใต้ภาคเหนือ เนาะ มาจากภาคใต้ภาคเหนือคือสายพันธุ์นี้ค่านิยมจะสูง นะครับ ค่านิยมจะสูง ถ้าเป็นการส่งตลาดก็กิโลละห้าสิบบาท
ทางด้านนางวัชริยาตรีภพเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่าในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์มีการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่องมีการส่งเสริมและขยายเครือข่ายการผลิตเกษตรอินทรีย์ขณะเดียวกันก็เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากกว่าการรักษาภายหลังดังนั้นทางเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์จึงให้ความสำคัญกับการทำเกษตรที่ปลอดภัยจนถึงเกษตรปลอดสารพิษ
ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ เราก็มีการขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มาตลอดนะคะ ซึ่งอของพ่อแปลงเองนะคะ เราก็มีการขับเคลื่อนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วนะคะ มีการ ส่งเสริมนะคะในแปลงนะคะ ส่งเสริมในแปลงนะคะ รวมทั้งการขยายเครือข่ายในการผลิตนะคะ ซึ่งในส่วนของพืชผักนะคะที่ในแปลงนี้นะคะก็คือเป็นผลผลิตหลักนะคะที่นำส่งทางโรงพยาบาล ซึ่งทุกวันนี้นะคะกระแสรักสุขภาพนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะมากกว่าการที่เราจะมารักษาภายหลังนะคะ ในส่วนนี้เองนะคะทางสำนักงานนะคะก็เลย ให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของผลผลิตนะคะเกษตรที่ปลอดภัยนะคะ จนถึงปลอดสารเลยนะคะ โดยเฉพาะในแปลงของพ่อแปลงเองนะคะ เป็นแปลงที่ปลอดสารเคมีอย่างแท้จริงนะคะ เราอยู่ในมาตรฐานระดับออร์แกนิกเลยนะคะ ก็คือเป็นแหล่งผลิตส่งหลักนะคะของ อำเภอสว่างก็ว่าได้ที่ นำส่งตลาดนะคะสัปดาห์ละสองวัน แต่สามารถสร้างรายได้นะคะ ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะต่อวันนะคะก็ถือว่าเป็นรายได้นะคะที่ ถือว่าสูงแล้วก็อยู่ได้นะคะพ่อแปลงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ก็คือนะคะพ่อแปลงเองนะคะก็พร้อมนะคะที่จะ
ครับ ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจนะคะที่สนใจอยากทำกิจกรรมนะคะเหมือนที่พ่อแปลงทำนะคะ ก็พร้อมนะคะที่จะ เป็นสถานที่ศึกษาดูงานนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้รวมทั้งเป็นแหล่ง กระจายนะคะ ผลผลิตนะคะผลผลิตรวมทั้งต้นพันธุ์ต่างๆที่มีการเพาะชำไว้สามารถนำไปขยายพื้นที่ได้เลยนะคะ